อ่าสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยังอยู่กับผมเฮียโชคนะครับ และเว็บหวยออนไลน์ เก้าเก้าเก้า Lucky หรือ ตองเก้า Lucky นะครับผม ก็เมื่อเราสมัครสมาชิกแล้วก็ฝากเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป ผมจะมาแนะนำทุกท่านการในการซื้อหวยนะครับ ผ่านเว็บ เก้าเก้าเก้า Lucky ผ่านมือถือกันนะครับผมอ่าสำหรับใครที่สนใจจะซื้อหวยผ่านเว็บนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้สมัครสมาชิก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครนะครับ แล้วก็ทิ้งลิงก์วิธีการฝากเงินไว้ให้ด้านล่างตรงคลิปนี้ทีเดียวเลยนะครับอ่าสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับ เมื่อท่านมีเครดิตนะมีเครดิตในเว็บแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนแรกที่จะซื้อหวยนะครับ ให้เราคลิกนะครับที่เมนูนะครับผมที่เป็นแถบตรงนี้แถบสามช่องนะครับ ด้านขวา คลิกมาครับ แล้วก็เลือกนี่เลยหวยออนไลน์ครับผม เสร็จปุ๊บก็เลือกประเภทหวยเลยนะครับ ที่เราจะทำการซื้ออ่าวันนี้ผมจะซื้อเป็นหวยเวียดนาม หวยฮานอยอ่าพอกดเข้ามาปุ๊บ ระบบก็จะพาเรามาหน้านี้ครับ มาหน้าหวยแทงหวยเวียดนามอ่ะก็ดูนะครับอ่าหวยฮานอย วันที่เท่านี้ปิดรับเวลา สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ โอเค กดเข้าแทงโพยครับผมอ่าพอกดเข้าแทงโพยนะครับอ่าขั้นแรกนะครับ เราจะต้องเลือกแผนนะครับผมอ่าเป็นแผนแผนการเล่นนะครับ เพราะว่าจะมีเว็บนี้นะครับ จะมีส่วนลดให้เราเลือกนะครับผมอ่าจะมีแผนเริ่มต้นก็จะลดส่วนลดรวม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าแผนเซียนฮะส่วนลดรวม เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้วก็ยังมีโอ้โหแผนโคตรเซียนลดไปรวม หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายแผนโปรครับ อันนี้ลดเยอะจัดเลยฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดไปเลย แต่ว่าในแต่ละแผนเนี่ยครับผม ก็อัตราจ่ายก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อ่าอย่างเนี้ยครับผมที่ลดรวม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็สามตัวบนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามตัวโต๊ะสองตัวลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ประมาณนี้ อ่า ผมอยากจะเล่นราคาแผนโคตรเซียนละกัน อ่า มันลดอยู่ที่ อ๋อ สามตัวบนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามตัวต้นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเค งั้นผมตัดสินใจเลือกแผนโคตรเซียน แล้วก็กดเลือกนะครับ ตรงข้างบนแผนเลย อ่ะ กดไปปั๊บ ขั้นตอนที่สองนะครับ หลังจากที่เลือกแผนแล้ว ให้เราระบุเลขหวยเลยครับผม ก็ให้เรา มันจะมีประเภทนะครับ แทงแบบมืออาชีพ ก็คือให้เรากรอกเลขได้เลย ก็นี่จะเป็นแบบ อ่า อันนี้ตัวอักษรย่อครับ อันนี้คือบน อันนี้คือล่าง อันนี้คือบนล่างนะครับผม อ่า อันนี้ก็เราจะกรอกไปได้เลย หรือเราจะเลือกก็ได้นะครับ จะเป็นแทงแบบไหนดี อันนี้จะเป็นแบบมีสี่ตัวให้เราแทงด้วยนะครับ อ่า มีแทงสี่ตัวด้วย เนี่ยครับผมก็จะมีให้เราเลือกระบบหมดเลยนะ แทงสองตัว สามตัวบน สามตัวโต๊ด อ่า หรือว่าสองตัวบนกลับ สองตัวบนล่าง หรือว่าสองตัวบนล่างกลับ อ่า อันนี้แหละที่ผมอยากจะเล่นนะครับ ก็เลือกสองตัวบนล่างกลับ อ่า แล้วเราเราก็ทำการใส่เลขที่เราต้องการจะซื้อได้เลยนะครับ เลขแค่เลขเดียวนะครับ มันจะทำการกลับให้เลย หรือว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีเลขในใจนะครับ อยากจะเสี่ยงดวงของเราดวงประจำวันเราจริงๆเนี่ย เรากดสุ่มเลขได้นะครับผม ป้าบ อ่า เอาผมว่าเอาเลขนี้ดีกว่า สุ่มมามันเป็นดวงของผม อ่า ได้เลขนี้นะครับ แล้วก็ราคาที่จะซื้อ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ เราจะซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ อ่ะ สมมติจะซื้อตัวละหนึ่งบาท อ่ะ ตัวละห้าบาทละกัน ซื้อไปตัวละห้าบาทครับ แล้วก็กดเพิ่มเข้าตารางครับผม อ่า เมื่อเรานะครับทำการทำการใส่เลขอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเกิดเสร็จแล้วเนี่ย ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ใช้บันทึกโพยนะครับ บันทึกโพยก็อย่างถ้าเกิด อ่า ท่านอยากจะบันทึกโพยนี้ไว้ อยากจะไว้เล่นในการในงวดต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ก็กดบันทึกตรงนี้ได้นะครับผม อ่า สำหรับใครที่เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ใส่ชื่อโพยก็ได้นะครับ จะใส่ตั้งชื่อโพยเราก็ได้ หรือว่าจะเว้นว่างไว้ก็ได้ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยครับผม ที่ปุ่มสั่งซื้อ แล้วก็กดยืนยันใช่อีกหนึ่งทีครับ อ่า เรียบร้อยครับ ระบบก็ทำการสั่งซื้อให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า เนี่ยครับ โพยหวยเราแผนโคตรเซียนนะครับ ชำระเงินแล้วนะครับผม อ่า ท่านถ้าเกิด อ่า อันนี้ก็จะได้รับ มีจะมี lucky bonus ด้วยนะครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้นะครับผม ก็จะมีรางวัลเป็นรางวัลเพิ่มเติมนะครับ นอกจาก อ่า รางวัลหวยด้วยนะครับ แบบนี้ อ่า เราสามารถตรวจสอบโพยหวยได้ที่ไหนบ้าง สามารถได้ที่ปุ่มเมนูนะครับ เมนูตรงนี้ แล้วก็คลิกที่หวยออนไลน์ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างครับ ป๊าบ จนนี่ครับ โพยหวยของฉันครับผม กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาหน้านี้ อ่ะ รอระบบโหลด อ่า ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับผม โพยหวยของฉัน เราก็สามารถดูโพยได้ครับผมว่าเราได้แทงอะไรลงไปบ้าง ซื้ออะไรไปแล้วบ้าง อ่า นี่นะครับ โอเค นี่แหละครับผม คือการซื้อหวยออนไลน์กับเว็บ เก้าเก้าเก้า Lucky นะครับ หรือ ตองเก้า lucky dot co นะครับผม ก็สำหรับใครที่มีข้อแนะนำนะครับ อยากจะมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะคอมเมนต์คุยกันก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็รอให้เราถูกรางวัลเท่านั้นครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาถอนเงินกันนะครับผม ก็เดี๋ยวสามารถดูคลิปการถอนเงินได้ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เฮียโชคต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ